ครับก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ วันนี้กลับมาแล้วนะฮะหนุ่มพระบ้านเหมาๆนะครับผม อี พี ใหม่ของชุดใหม่หนึ่งชุดนะครับพี่ๆท่านไหนที่ชมแล้วชอบสนใจชิ้นไหนวงไหนยังไงพูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้เลยนะพี่นะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะพี่นะแอดไว้ได้เลยนะครับ หรือสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็น ไลน์แอดนะครับก็จะเป็น แอท เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับ ไลน์แอดจะมีไว้สำหรับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่มาลงนะพี่นะผมก็จะแจ้งเตือนผ่าน ไลน์แอดก่อนเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีราคาเริ่มต้นกันตั้งแต่ สี่ร้อย บาท ห้าร้อย บาทนะพี่นะก็มีหลากหลายราคานะครับมีหลากหลายราคานะฮะเพราะว่าได้มาหลายชุดนะครับแต่ว่าก็ไปตามทุนนะพี่นะแบ่งปันกันเบาๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเริ่มเริ่มชิ้นแรกกันวันนี้เลยนะครับ ชิ้นแรกวันนี้นะครับผมเป็นพระสมเด็จนะฮะองค์นี้เป็นพระสมเด็จฐานคู่นะพี่นะพระสมเด็จฐานคู่องค์นี้ได้เนื้อขาวนะครับได้เนื้อขาวคาบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวสมเด็จฐานคู่นี่เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะฮะ นี่ครับเนื้อหาดีมากเลยนะพี่นะ เนื้อหาดีมากนะครับ แบบนี้นะฮะน่าจะเห็นเนื้อได้ค่อนข้างชัดเจนนะพี่นะเดี๋ยว ปรับนิดนึงนะครับนะปรับนิดนึงพี่ๆจะได้เห็นกันชัดๆนะครับอ่าตามนี้เลยนะพี่นะ นี่นะครับเนื้อหานะฮะ รายการแรกรายการที่หนึ่งนะพี่นะผมเอาสี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้นะฮะเนื้อหาดีมากนะครับอ่านี่ครับ ส่องให้ดูกันเนื้อกันแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ สวยๆแบบนี้นะพี่นะรายการแรกรายการที่หนึ่งนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สองครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับผมนะพระผงสุพรรณนะครับองค์นี้เนื้อดีพี่นะฮะเนื้อดินกองดินนวลเลยนะครับแล้วก็แร่ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เห็นไหมฮะ พระองค์นี้สึกนะพี่นะสึกสภาพเปิดผ้าเปิดผิวนะครับสภาพใช้นะครับแต่ว่าองค์นี้ได้เป็นสองสีแบบนี้เลยนะครับ นะฮะ แดงอมเขียวเขียวอมแดงนะพี่นะอ่ะตามนี้นะครับผมรายการที่สองนะครับเอาสี่ร้อยบาทพี่นะฮะเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สามครับ องค์นี้เป็นพระนางพญานะครับอกนูนเล็กนะพี่นะนี่ครับ เนื้อหาดีมากครับผม นี่ฮะ เนื้อเขาจะออกเขียวอมดำหน่อยนะครับนะองค์นี้แร่ลอยนะฮะเป็นกุน้ำนะครับเป็นกุน้ำนะฮะ เห็นไหมครับ เนื้อหาดีแร่สวยครับผมนะเอาไปแบบนี้เลยนะครับนะรายการที่สามนะครับผมเอาสี่ร้อยบาท แมงกินมดนะไอ้แมงกินพระนะครับนะนี่ ติดยังวิ่งอยู่เลยนะ <laughs> ได้มาแบบนี้นะพี่นะเพิ่งได้มานะครับอ่ะดูชอบจัดไปนะฮะ ผมเอาสี่ร้อยนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สี่ครับผม องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับนะพระสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะองค์นี้เป็นพิมพ์ อ่าสังกตินะครับเนาะแต่ว่าองค์นี้นะฮะมีบิ่นนิดนึงนะครับบิ่นซุ้มนะฮะ นี่ครับผมส่องให้ดูเลยนะผมไม่ได้ปิดบังอะไรอยู่แล้วนะครับนี่ครับพี่ดูเนื้อในครับเนื้อในเก่ามากเลยนะพี่นะ คือก็บิ่นเหมือนแบบเขาไปเปิดโดนคาบกุมันหลุดนะฮะคาบกุมันหลุดก็เลยบิดออกนะฮะนี่ครับ บิ่นแบบนี้รับสภาพได้จัดไปพี่เอาสี่ร้อยนะฮะองค์นี้มีปั๊มตราวัดนะครับผมนะปั๊มตราวัดเก่าๆแบบนี้เลย รายการที่สี่นะครับผมสี่ร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าครับ นี่ฮะองค์นี้นะครับนะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐซึ่งองค์นี้ที่ผมซีนไว้เพราะว่าจริงๆผมไม่อยากโดนผิวพระนะผมไม่อยากโดนผิวพระนะครับ เนี่ยฮะผมส่องให้ดูเนื้อได้เลยนะครับ ผิวพระสวยมากครับแล้วพระคมมากนะฮะนี่เม็ดตาติดชัดนะครับเส้นเซียนวิ่งสวยนะฮะเหรียญมีบ่าเหรียญด้วยนะนี่ครับ เห็นไหมฮะ มีบ่าสวยๆแบบนี้นะครับนะขอบตัดครึ่งนะฮะ ขอบตัดครึ่งนะครับนี่ครับตามตำราเลยครับ สภาพเหรียญสวยมากๆนะพี่นะ ดูให้ชอบนะครับนะดูชอบจัดได้เลยนะพี่นะผมเอาห้าร้อยนะครับเหรียญนี้นะฮะรายการที่ห้านะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ เห็นไหมฮะสวยมากครับผมสวยจัดเลยพระองค์นี้ ผมเลยต้องซีนไว้นะเก็บผิวนะฮะ อ่ะเอาไปห้าร้อยบาทพอพี่นะครับรายการต่อไปรายการที่หกครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่นะองค์นี้นะฮะเหรียญหลวงปู่ทิม นะครับเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะฮะต่อโค้ดนะครับเนาะโค้ดเลขเก้าแล้วก็มีโค้ดเม็ดงานะครับแล้วก็โค้ดตัวทอนะฮะ เห็นไหมครับ อ่ะซูมให้ดูนะฮะโค้ดตัวทอนะพี่นะโอเคตามนี้นะครับเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะพี่นะองค์นี้เอาไปห้าร้อยบาทรายการที่หกครับผม รายการต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดครับ นี่ครับ หลวงพ่อทาครับผมตรงนี้นะ หลวงพ่อทา ถ้าภาพไม่ชัดเจนนะครับ หรือว่าอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมเนี่ยทักไลน์มาคุยกันได้เลยนะพี่นะ เดี๋ยวผมถ่ายส่งให้ชมกันนะครับเนาะพระบางองค์มีรูปสตูนะพี่นะ เพราะว่าเมื่อวานนี้พอดีจริงๆถ่ายไว้หลายวันแล้วแหละแล้วผมเจ็บคอนะ ผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ก็เอาไปถ่ายภาพสตูเก็บไว้สวยๆนะฮะอ่ะวันนี้นะครับก็เอามาถ่ายคลิปกันละนะครับ บางองค์ก็มีภาพสตูนะพี่นะ ลองขอลองชมกันดูได้นะฮะอ่าองค์นี้ก่อนนะพี่นะรายการที่เจ็ดนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นสองนะพี่นะหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นสองนะครับ องค์นี้นะพี่ดูน้ำทองนะครับ วิ่งสวยมากฮะ นี่ครับแล้วเป็นบล็อกเบ้าประกบนะพี่นะเห็นไหมฮะ น้ำทองสวยๆวิ่งๆแบบนี้นะพี่นะดูชอบจัดไปเลยนะพี่นะผมเอาห้าร้อยบาทพอพี่นะครับผมเอาห้าร้อยบาทพอนะฮะแห้งๆเลยนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่แปดครับ อ่านี่ครับผมเป็นเทวรูปนะพี่นะองค์นี้เป็นนูนต่ำนะฮะ อ่าทำไมผมถึงเรียกว่านูนต่ำนะครับคือจริงๆอ่ะเป็นพวกเทวรูปเนี่ยเขาจะหล่อเป็นร้อยองค์นะครับแต่อันเนี้ยเขาหล่อมาครึ่งเดียวนะฮะหรือว่าอาจจะหล่อเป็นเป็นแบบเนี้ยเป็นศิลปะแบบคล้ายๆนูนต่ำนะพี่นะ นี่นะครับ เนื้อหาตามภาพนะฮะเขียวนะครับนะเขียวสวยเลยนะครับแก่ทองนะพี่นะเหลืองๆนะครับ นี่ฮะ ได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะ ดูชอบจัดได้นะพี่นะรายการนี้นะครับเอาไปห้าร้อยพี่นะรายการที่แปดนะครับห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่เก้าครับผมนะอันนี้จะเป็นราคาเจ็ดร้อยบาทแล้วนะพี่นะรายการที่เก้านะครับ อ่ะนี่ครับพี่ชอบเท่าไหร่บอกได้เลยนะครับเนาะ ทักมาคุยกันได้นะฮะองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะฮะนี่ครับผมพิมพ์ขี้ตา เหตุผลที่เขาเรียกว่าพิมพ์ขี้ตาเพราะว่าตรงนี้นะครับเม็ดตาเนี่ยเขาจะมีคล้ายๆเนื้อเกินขึ้นมานะครับ อ่า แบบนี้นะฮะหูจมูกเป็นชมพู่เลยนะพี่นะนี่ครับ มีฟันและพระองค์นี้อ้วนสวยนะครับเนื้อเป็นโลหะนะฮะแก่เงินนะพี่นะเนื้อเป็นโลหะแก่เงินนะครับคิดว่าน่าจะเป็นเงินผสมเยอะนะฮะก็เลยอ่านี่ครับ ก็เลยจะค่อนไปทางแก่เงินเลยนะฮะ เห็นไหมครับบางคนบอกว่าเป็นขันลงหินนะครับนะแต่ว่าส่วนตัวผมผมดูเป็นเงินนะเป็นผสมเงินนะครับ ตามนี้นะพี่นะรายการที่เก้านะครับผมเอาไปเจ็ดร้อยบาทพี่นะฮะเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับผมสวยๆแบบนี้ ภาพเพิ่มเติมภาพนิ่งๆทักมาได้เลยนะพี่นะเดี๋ยวผมส่งให้ชมกันนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบครับ เหรียญครับผมชิ้นนี้นะฮะเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะฮะชัยนาทนะครับนะเหรียญนี้เป็นเหรียญกลมหลังยันนะครับเนื้ออาปาก้านะพี่นะนี่ครับ ผมอยากให้ดูนะว่าความคมเขานี่แบบถือว่าสุดนะฮะนี่ครับเห็นไหมฮะ เส้นสวยมากนะครับแล้วพระผิวดีนะพระแบบแทบจะไม่เคยโดนมือโดนสัมผัสนะครับเนาะก็มีหมองบ้างนะพี่นะมีหมองบ้างก็คือพวกเนี้ยเขาจริงๆล้างออกได้นะครับพวกนี้นะฮะปัดแปรงล้างทำความสะอาดดีๆสวยเลยนะครับพระองค์นี้ อ่ะเหรียญหลวงพ่อกลวยนะครับผมนะเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนะครับดูชอบจัดได้เลยนะพี่นะผมเอาไปเจ็ดร้อยบาทละกันตรงนี้นะครับ เอาเจ็ดร้อยนะพี่นะอ่ะสวยๆแบบนี้นะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดครับผม องค์นี้นะครับเป็นพระร่วงรางปืนนะฮะเนื้อเป็นสำริดแก่ทองนะพี่นะนี่ครับเนื้อเป็นสำริดแก่ทองแบบนี้นะฮะ นี่ครับ คือจริงๆอ่ะผมได้คู่มากับเทวรูปองค์นี้เลยนะ เนี่ยเนื้อเขาคล้ายๆกันนะฮะ น่าจะเป็นที่เดียวกันด้วยถ้าดูไม่ผิดนะแต่ว่าศิลปะเขาอ่ะอันเนี้ยจะออกไปทาง เหมือนศิลปะทางลพบุรีนะพี่นะ เออเนี่ยนะฮะแต่ว่ามันก็มีความคล้ายๆสุโขทัยเหมือนกันเนาะพี่เนาะเพราะว่ายุคเขาใกล้เคียงกันนะ นี่ครับ อ่ะดูให้ชอบแล้วกันนะพี่นะผมเอาตามนี้แหละนะครับรายการนี้นะฮะเป็นพระร่วงนะครับเนาะพระร่วงหลังรางปืนนะครับเนื้อเป็นสำริดแก่ทองนะฮะเนื้อเป็นสำริดแก่ทองนะครับเนื้อหานี้เลยฮะตามภาพนะพี่นะเหลืองสวยแบบนี้ครับ พี่ดูน้ำทองวิ่งนะครับ นะฮะ คราบเก่าคราบเดิมนะครับเนาะรายการนี้นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะพี่นะรายการที่สิบเอ็ดนะครับผมเอาเจ็ดร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสองครับผมองค์นี้นะฮะเป็นพระชัยนะครับพระชัยอยุธยานะฮะองค์นี้ได้เนื้อสำริดนะพี่นะได้เนื้อสำริดนะครับดินดำนะฮะองค์นี้จะขนาดอ่าพอดีมือนะครับเนาะพอดีมือก็คือตั้งของตั้งได้นะครับเนาะตั้งได้ถ้าคล้องนี่ใหญ่มากนะฮะอ่าต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับเนาะถ้าคล้องนี่ใหญ่เลยนะครับ ขนาดนะพี่นะเดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ นี่ไม้บรรทัดอยู่พอดีเลยนะฮะ อ่าชึบส่วนสูงนะครับส่วนสูงสามนิ้วนะฮะส่วนสูงประมาณสามนิ้ว อ่าสามนิ้วนิดๆนะครับสามนิ้วหนึ่ง สามนิ้วสองนะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับผมความกว้างหน้าตักนะครับ ความกว้างหน้าตักนะครับก็คือหนึ่งนิ้วครึ่งนะฮะตักนิ้วครึ่งนะครับฐานก็ประมาณนิ้วเจ็ดนะฮะ อ่ะพระชัยอยุธยานะพี่นะเนื้ออ่าเนื้อสำริดนะครับผมนะเนื้อสำริดนะครับ เนี่ยองค์นี้สำริดออกแดงนะพี่นะเนี่ยมีด้านหลังนะมีร่องรอยการปิดทองด้วยนะพี่นะ เห็นไหมครับ มีร่องรอยการปิดทองมานะพี่นะแต่ว่าน่าจะเก่ามากนะฮะอาจจะอาจจะหลุดล่อนไปหมดละนะครับ เนื้อหาดีครับพี่นะครับนะเนื้อหาในเนื้อหาเก่าเลยนะฮะรายการที่สิบสองนะครับผมเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ อ่ารายการต่อไปนะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นเทวรูปเลยนะพี่นะเป็นเทวรูปเลยนะครับถ้าตามปางก็น่าจะเป็นปางอะไรนะห้ามญาติปะห้ามสมุทรนะฮะห้ามสมุทรนะครับ องค์นี้เป็นผมดูนะส่วนตัวผมดูเป็นทองทิพย์นะฮะเป็นพวก อ่าเขาเรียกอะไรทองดอกบวบทองทิพย์นะพี่นะแล้วพระองค์นี้นะครับตั้งได้นะฮะตั้งได้ตั้งบูชาได้คล้องได้นะพี่นะแต่องค์ใหญ่หน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปวัดส่วนสูงกันเลยนะพี่นะนี่ฮะ ส่วนสูงนะครับผม สามนิ้วครึ่งนะฮะสูงสามนิ้วครึ่งนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะพี่นะสามนิ้วครึ่งนะครับ อ่าความกว้างขนาดองค์พระนะครับตรงรากฐานเลยนะก็ประมาณนิ้วนึงประมาณอ่าไม่ถึงนิ้วนะครับประมาณเจ็ด อ่า ศูนย์จุดเจ็ด นิ้วก็ประมาณสองเซนนะพี่นะ นี่ครับผมตามภาพนะฮะเนื้อหาตามภาพเลยนะครับดูชอบจัดได้นะฮะอยากได้ภาพเพิ่มเติมทักมาเลยนะครับองค์นี้แก่ทองนะพี่นะอ่านี่ผมหลบแสงให้เข้าหน่อยนึงนะครับเห็นไหมฮะวิ่งเลยนะครับ นี่ครับ อ่ะตามภาพนี้เลยนะพี่นะเนื้อหาดีนะครับเนื้อหาดีเนื้อหาสวยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับนี่คือโดนแสงนะพี่นะเห็นไหมฮะเห็นเกล็ดทองวิ่งขึ้นไหมครับ เอาตามนี้นะพี่นะรายการที่สิบสามนะครับรายการที่สิบสามนะครับพี่นะเอาไปเจ็ดร้อยบาทพอพี่นะครับนะเอาไปแบ่งปันกันไปเลยนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสี่ครับ นี่ฮะองค์นี้มาดีเลยนะครับ สายพ่อปานนะฮะห้ามพลาดเลยนะองค์นี้นะครับ ผมส่องให้ดูเนื้อก่อนเลยนะฮะก่อนพูดเยอะนะครับองค์นี้เป็นทรงครุฑนะฮะ ดูเนื้อหานะพี่นะ นี่ครับ จริงๆผมจะเอาแปดร้อยนะวันนี้เอามาแบ่งพี่ๆกันไปเลยเจ็ดร้อยนะฮะหลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อปานนะฮะองค์นี้เป็นทรงครุฑนะครับสวยมากพี่นะฮะเนื้อหาดีเลยนะครับอันนี้ผมส่องให้พี่ดูนี่คือแสงธรรมชาตินะพี่นะผมเปิดไฟแค่หลอดเดียววันนี้นะฮะเพราะว่าอยากให้เห็นแสงธรรมชาตินะครับคือบางทีเปิดไฟมากๆสว่างเกินก็มองไม่ค่อยเห็นภาพเห็นแสงเนาะอ่ะผมก็เลยมาแบ่งวันนี้เป็นเปิดไฟหลอดเดียวนะฮะจะแล้วก็จะเปิดแบบหลังออฟฟิศหลังที่ทำงานไว้เลยเนาะก็จะให้เห็นว่าแสงธรรมชาติเนี่ยเนื้อเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะครับ หลวงพ่อปานนะหลวงพ่อปานบางลำโพนะครับ ทรงครุฑนะฮะพี่ดูครุฑครับ เห็นไหมฮะดูองค์พระครับผมดูยันนะ เนื้อหาพระดีมากพี่นะครับมีแร่ให้เห็นนะฮะ มีแร่ให้เห็นนะครับแล้วก็สภาพเนี่ยใช้นิดหน่อยเท่านั้นนะพี่นะดูดีแบบนี้นะพี่นะผมเอาแค่พี่เจ็ดร้อยบาทพอพี่นะครับนะผมเอาไปเจ็ดร้อยบาทพอนะครับรายการต่อไปนะครับรายการนี้นะฮะ รายการที่สิบห้านะครับผมองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินนะฮะได้มาพร้อมตลับนะครับเนาะแต่ว่าผมเพิ่งเปลี่ยนยางไปนะเพราะว่ายางมันขาดนะครับอ่าตลับเป็นตลับเงินผสมนะพี่นะตลับเป็นตลับเงินผสมนะครับแจ้งพี่ๆทราบเลยนะฮะ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาพี่ดูเนื้อครับ เห็นไหมฮะ มีสาแดงนะพี่นะมีน้ำทองวิ่งนะครับมีสาแดงมีแร่นะฮะมีคราบเก่าคราบเดิมนะครับนี่ฮะพี่เห็นแร่ไหม โคตรดีพี่นะครับนะแร่ดีจริง แล้วก็เนื้อหาพระนะพี่นะผมบอกเลยว่าองค์นี้สุดจัดครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะเนื้อหาย่นๆแบบนี้นะครับมีรอยตามุ้งตาอะไรด้วยนะอ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยแล้วกันผมเพิ่งจะเปลี่ยนยางไปเนาะยางก็จะแข็งนิดนึงนะฮะ อ่ะตามภาพเลยนะครับเนาะนี่ครับเขียวอมเหลืองนะพี่นะบล็อกประกบสวยๆแบบนี้นะครับ อ่าสวยๆแบบนี้นะพี่นะดูดูชอบรีบจัดเลยนะครับดูชอบก็รีบจัดเลยนะฮะ ผมเอาพี่ๆเจ็ดร้อยบาทนี้แหละเอาไปพร้อมตลับด้วยนะฮะแถมตลับให้ด้วยองค์นี้นะครับ ใส่ตลับมาให้เหมือนเดิมเลยนะครับพร้อมตลับพี่เจ็ดร้อยบาทนะครับอ่ะหมดละชุดนี้นะฮะชุดย่อยๆจบแล้วนะครับเนาะชุดต่อไปนะครับนี่เลยฮะ ผมต้องบอกพี่ๆอย่างนี้ครับชุดเหรียญชุดนี้นะจริงๆอ่ะผมถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีห้าสีนะครับซึ่งตัวผมในวันนี้ผมเพิ่งไปได้มาเนี่ยชุดนี้นะผมได้มาสามสีเลยก็คือแดงเขียวเหลืองนะครับแดงเขียวเหลืองที่ผมเคยเจอนะยังมีสีน้ำเงินกับสีขาวอีกนะฮะแต่ว่าสีน้ำเงินกับสีขาวเนี่ยไม่รู้ว่าเขาขายให้ใครไปแล้วหรือยังนะครับเนาะผมเพิ่งไปได้ชุดนี้มานะฮะก็มีแดงกับเขียวนะได้มา สองสาม วันละนะครับเนาะวันนี้เพิ่งไปตามสีเหลืองมานะครับก็เอามาเก็บรวมไว้เป็นชุดแบบนี้นะฮะซึ่งชุดเนี้ยมันเป็นเลี่ยมเงินทั้งชุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะผมขออนุญาตแบบเปิดแบบพี่ๆแบบตรงๆกันเลยนะผมขออนุญาตเปิดไปที่องค์ละ สองพันสามร้อย บาทพี่นะฮะ สองพันสามร้อย บาทนะพี่นะสามองค์ยกชุด หกพันเก้าร้อย นะครับเออหรือว่าแบ่งเป็นองค์นะฮะอยากได้ไปเป็นองค์ไปคล้องไปบูชานะพี่นะผมเอา สองพันสามร้อย นะครับต่อองค์นะฮะ นี่ครับผม อ่าหรือว่าพี่ๆชอบเท่าไหร่ทักมาคุยกันได้นะผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคาต้องฟิตเป๊ะๆนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมกันทีละองค์นะฮะองค์สีเขียวเนี่ยผมเคยลงให้ชมกันไปแล้วนะครับ นี่ครับ อ่าซูมแบบนี้น่าจะชัดเนาะอ่ะนี่ครับเป็นยาเขียวนะพี่นะเหรียญเนื้อในเป็นเหรียญเงินนะครับเป็นเหรียญสีเป็นเหรียญเนื้อเงินเลยนะพี่นะแล้วก็เลี่ยมเงินด้วยนะครับแล้วก็ลงยานะครับองค์นี้เป็นสีเขียวนะพี่นะ สองพันสามร้อย นะครับดูชอบจัดไปนะฮะรายการต่อไปนะครับนี่ครับ สีแดงนะครับ ถ้าดูเหลื่อมๆก็เป็นสีส้มนะ <laughs> นะฮะเพราะว่าอาจจะสีซีดลงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนาะ ได้มาแบบนี้นะครับเหรียญพระไพลีพินาศนะฮะ อ่ะดูเป็นสีไหนเอาสีนั้นนะพี่นะแต่ว่าแน่นอนว่าคือเป็นเหรียญเงินนะครับนะเหรียญเงินเลี่ยมเงินนะครับเอาไป สองพันสามร้อย เหมือนกันพี่นะฮะแต่ละองค์แต่ละชิ้นนะครับ อ่ะชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้นสุดท้ายนะฮะก็เหรียญพระไพลีพินาศเหมือนกันนะฮะสองสี่เก้าห้านะครับนะสองสี่เก้าห้านะครับผมเนื้อเงินนะฮะลงยาสีนะครับองค์นี้ก็มาพร้อมเลี่ยมเหมือนกันนะฮะ ชุดนี้เก็บได้นะพี่นะชุดนี้เก็บได้นะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะพยายามเก็บให้ครบห้าสีเลยนะครับเนี่ยผมจะพยายามเก็บให้ครบห้าสีเลยนะที่เคยเห็นนะครับที่เคยเห็นนะเป็น เขียวเขียวแดงนะครับเนาะเขียวแดงเหลืองแล้วก็มี น้ำเงินขาวนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ย คือชุดนี้เป็นชุดที่ สายเก็บพระเล็กนะสายเก็บพระพิลีพินาศผมว่าน่าเก็บนะครับผม อ่ะเอาตามนี้นะพี่นะสามองค์นี้นะครับนะองค์ละ สองพันสามร้อย บาทนะครับ ก็จบไปแล้วนะพี่นะวันนี้นะครับคลิปนี้ อี พี นี้มีของเท่านี้ครับผมพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับทักโทรเข้ามาได้เลยนะพี่นะผ่านเบอร์โทรนี้นะครับผม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะพี่นะแอดไว้ได้เลยนะครับหรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็น ไลน์แอดนะครับก็ แอด เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับ อ่าไลน์แอดจะไว้แจ้งเตือนนะพี่นะเวลามีคลิปใหม่มาลงกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมกันนะครับผมสวัสดีครับ